ท่องกอไก่ สวัสดีค่ะ คุณเดียท่องกอไก่ให้แม่ฟัง เชิญเลยค่ะ
กับ Volvo V60 ที่โชว์รูม
ไก่ ขอไข่อยู่ในนา คอขวดคอเรา คอควายเข้านา
เพราะจังเลย
คอ
ไม่มีทาง ไม่ชนท้ายใคร เพราะ Volvo มีเรดาร์ตรวจจับรถยนต์ คน และจักรยานพร้อมหยุดเองได้ เป็นเจ้าของ V60 หรือ XC60 วันนี้ เลือกพักที่ศรีพันวาภูเก็ต พร้อมมาเลทีพลัสเพิ่ม 2 ปี หรือดอกเบี้ย 0.6% ก่อน 15 มีนาคมศกนี้ ที่โชว์รูม Volvo โทร 02
ทำไมเบาจังเลย
305 4499
ลอลิงโสภา แล้วอุ้ยแม่มีไข่ด้วย
เอาตกยอหญิงแล้วทำไมมีไข่ด้วย งอยอหญิงแล้วอะไรคะ
ลอลิงโสภา อุ้ยมีหน้ากากด้วยอ่ะ
เออ ก็ใช่สิ ยอหญิงโสภา
รอพระดาสวมพับ ตอประตัก ทอทาเข้ามาลอ ทอตามนโทหน้าหา
เฮ้ย ไม่ใช่หน้าหาวลูก หน้าขาว
หน้าขาว พอพุทธเมินรอบ
เดินลูก ไม่ใช่เมิน เดินย่อง
เดินลอย มอเนไม่มอ ดอเด็กก็มีหมด ตอเต่าน้ำตุ้ม ทุนเต ทอตาหาบททุน ทอทนคนนิลม นอหนูหอบไฟ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอพึ่งทำดำ
ฟอฝา
ทนทา พอพาวานใต้ ฟอฟ้าสะอากา พอสำเภากามใบ มอม้าคือไข่ รอรักเขี้ยวไหล รอเรือพาไป อินตาลา วอแหวนลนงา ฝอฝาลาเรียกกะ วอระวีเอือลา สอเสือดาวหาดอ หอหีบใส่ผ้า ลาสุดาป้าปะลอ ออ่างเมือง ฮอนกฮูกตาโต
A B C D
E F G H I J K L M N O P Q
R S T U V W X Y Z เราร้องเพลง
A B C เราส้มตำ A B C
มาสิ ร้องทีละคน A B C D E F G
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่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 ฟูตาไปไปแต่เบอร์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 
ร้องเพลง Woman in Love ดิ เพลงในโทรศัพท์แม่
เอา
I am a woman.
เอาโซฮูเลโฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อร้องดิ พ่อร้องดิ อ่ะ ร้องพร้อมลูกดิ
I have
แล้วฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
And do we do get
ร้องไม่มีใครชอบนะ ทำอย่างเงี้ยไม่น่ารักอ่ะ จะร้องไหมเนี่ย
ร้อง
หืม ร้องไม่ได้ เอาเพลง Yesterday Once More ก็ได้ เอวิชาลาลา
หนูร้องก็ไม่เป็น
ว้ายมีเพลงอะไรร้องเป็นบ้างอะ
มีเพลงอัมบาฮูเม่ตะวันอ่ะ
อ่ะร้องเลยหนึ่งสองสามดังๆเลยนะ
อัมบาคูแม่นะกันนะ
ดังไป
ที่
ดังไปเอาใหม่เอาใหม่
ไม่
หนึ่งสองสามชอบเลยแม่ไม่พูดด้วยแล้วไปไปเลยเอาขามาถีบของเนี่ยทำงี้ได้ไงอ่ะแม่ไม่ชอบแม่ไม่พูดด้วยแล้ว